สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างภาพ AI นะครับในโปรแกรม flow เวอร์ชันปี 2026 นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับก็มาที่ตัว Google ของเรานะครับลงชื่อเข้าใช้ด้วย flow นะครับ สำหรับตัว flow ตัวนี้จะมีเครดิตนะครับ แต่ผม ได้สิทธิ์ Education มานะครับ ก็เลยจะได้ flow เยอะ เครดิตเยอะขึ้นนะครับจาก flow เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับก็มาเลือกได้นะครับ เป็นมีหลายแบบนะครับ คือ สร้างภาพส่วนผสมวิดีโอ เปลี่ยนภาพเป็นวิดีโอเป็นข้อความวิดีโอนี้ จะมาลองสร้างภาพนะครับ ผมก็บอกเขาว่าสร้างภาพแนว ชิบินะครับ เป็นตัวละครแรม นะครับ แรมคอมพิวเตอร์นะครับผม อธิบายนิดนึงเดี๋ยวเผื่อเขาไม่รู้นะครับ จากโต๊ะทำงานอะลองกดสร้างนะครับผม ดูอันนี้ ปรับแต่งได้ด้วยนะครับ สมมติผมเอาแค่หนึ่งพอได้ไม่นานไม่เสียเครดิต นะครับหนึ่งภาพ ผมขอแนวตั้งแล้วกันนะครับผม Gemini นะครับ มีเลือกหลายแบบนะครับ เอาตัวโปรนะครับ นี้เทพนะครับสร้างรูปเทพ กด Generate นะครับผม นั้นรอนะครับ นี่นะครับสร้างภาพ จิบิทีดีนะครับ แรมคอมพิวเตอร์มีตาปากแขน และขา ฉากโต๊ะทำงานนะครับ นี่มาแล้วนะครับ โอ้สวยงามนะครับผม แรมแขนขา นี่นะ PHD อ่านี่นะผม เห็นไหมครับ เราโหลดไปใช้ได้นะครับผม นะจะแก้ไขก็ได้นะครับโหลด นี้ผมไม่ได้แก้นะครับ นี่นะก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับผม ลองสร้างกันดูนะโฟอันนี้คือมีเครดิตให้นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเครดิตเสียยังไม่เสียนะครับ เดี๋ยวลองดาวน์โหลดดูนะครับว่าจะเสียเครดิตไหม นี่ มีรายละเอียดการโหลดด้วย ไม่รู้ 4K โหลดได้เปล่าเดี๋ยวผมลองก่อน อ๋อไม่ให้นะครับ 4K ไม่ได้นะครับ ได้แค่ 2K นะครับแต่ 2K ก็ เพิ่มละเอียดของรูปภาพกันเนาะจะเริ่มโดยอัตโนมัติ นะเขาบอกให้รอสักครู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ ใช้งานได้นะครับ สวยงามนะครับ ลองสร้างกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ